มาเลยครับเพื่อนๆสมาชิกกับรถมือ2 Channel ครับผมวันนี้นำ SUV ที่คุ้มค่าที่สุดในตอนนี้ Nissan Juke 1.6V ตัว Minorchange ปี 2017 ไมล์ 80,000 กว่ากิโลครับเพื่อนๆ สุดคุ้มจริงๆกับราคาตัดสดเพียง 289,000 บาท จองรถด่วน 3,000 บาทเท่านั้นเองครับ นัดหมายการรับรถขับกลับบ้านเลย เป็นรถพร้อมใช้นะครับ ไร้ที่ติงามๆเลยคันนี้ รถเดิมทุกอย่างนะครับ เอกสารครบพร้อมโอนเลยนะครับเพื่อนๆ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลย รถจอดอยู่รามอินทรานะครับ มาแวะมาชมมาทดลองขับกันได้ครับ ส่วนใครกลัวไม่ทันหรือว่าอยู่ต่างจังหวัด แนะนำจองอย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับผมถึงจะทันคันนี้นะฮะ ย้ำนะครับคันนี้เป็นตัว Minorchange แล้วนะครับ โอ้โห งามๆหล่อๆเลยนะครับ ต้องรีบแล้วเพื่อนๆ ห้ามพลาดนะครับ ที่นี่เป็นศูนย์รวมรถยนต์มือสองเป็นศูนย์รถยนต์นะครับ ที่เน้นคุณภาพแล้วก็ในเรื่องของการคัดสรรรถพร้อมใช้นะครับ ไม่บวกอะไรเพิ่มอีกแล้ว เป็นราคาซื้อง่ายเอาไปขับขี่แบ่งปันกันนะครับ 289,000 บาท Nissan Juke ตัว Minorchange ปี 17 ไมล์หลักหมื่น สนใจโทร 0885845375 นะครับ ใครพร้อมจองก็โทรมาด่วนหรือ add ไลน์ที่เบอร์ 0885845375 นะครับ SUV คันนี้ต้องรีบแล้วนะครับ ห้ามพลาดเลยนะฮะ ไม่ผิดหวังแน่นอน สุดคุ้มค่าสุดๆไปเลยเพื่อนๆสมาชิก รีบด่วน